ต่อไปเชิญท่านพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนาถบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมจะขออภิปรายในแผนปฏิรูป4ด้านนะครับด้านขอสไลด์ด้วยครับผมขออนุญาตไว้แล้ว ด้านการเมืองด้านการบริหารราชการแผ่นดินด้านกฎหมาย และด้านกระบวนการยุติธรรมครับสี่ด้านด้วยกันนะครับในเอกสารในเล่มนี้นะครับ สิ่งแรกคือด้านแรกก็คือด้านการเมืองนั้น สิ่งแรกในประเด็นอันนี้นะครับของการเมืองคือการเสริมสร้าง วัฒนธรรมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย นะครับสไลด์ต่อไปเลยครับ ส่งเสริมให้ประชาชนครับ ประชาชนครับในประเด็นนี้นะครับประชาชน นะครับและชุมชนมีความรู้มีความเข้าใจถูกต้องมีความสำนึกในการเป็นพลเมืองครับท่าน และมีส่วนร่วมในการพัฒนา ขณะนี้ ประชาชนต้องการมีส่วนร่วม และ สร้างวัฒนธรรมใหม่ คณะ ปฏิรูป ด้านการเมืองเข้าใจหรือยังครับ แต่ในรายงานนี้ เป็นเพียงการรายงาน ของกรมธนารักษ์ครับท่าน เป็นการรายงานเรื่องอะไรครับเรื่องสิทธิของชุมชนในการครอบครองที่ดินของบุคคลครับท่านประธานตอนนี้เขารายงานว่าไงครับว่ามีจำนวนที่ดินที่พิพาทอยู่เนี่ยนะครับ จำนวน 1,248 แปลงครับที่ได้รับการพิจารณาเรียบร้อยนะฮะในเป้าหมาย 1,280 นะครับผมเลยฝากนะครับท่านไปดู ที่ดินนะครับที่เขียนในหนังสือสำคัญที่หลวงครับท่าน ไปปฏิรูปตอนนั้นบ้างสิครับ คราวที่แล้วรอบที่แล้วของการประชุมผมยื่นกระทู้เรื่องที่ดินหลวงที่เพชรบูรณ์ครับท่าน เป็นที่ดินหลวงที่พิพาท77 จังหวัด76ครับไม่77ครับมีที่ดินหลวงครับที่ราษฎรใช้อยู่ แล้วรัฐเองโดยเฉพาะท้องถิ่นและส่วนราชการภูมิภาค ใช้กฎหมายครับท่านประธาน ทำให้ราษฎรเดือดร้อน ท่านปล่อยอย่างนี้ได้ยังไงครับ ในเรื่องนี้ฝากไว้นะครับในเรื่องของการปฏิรูปมิใช่แค่ที่ดินในราชพัสดุที่ มี หลายหน่วยงานที่เรียกว่าหน่วยรับงบประมาณเอามาทำประโยชน์ครับท่านไปตรวจสอบนะครับว่าเอามาทำประโยชน์แล้วได้ประโยชน์ ในการใช้ที่ดินราชพัสดุดังกล่าวอย่างไร นะฮะต้องไปปฏิรูปตรงนั้นครับท่านประธานครับ ประเด็นที่ต่อไปครับประเด็นที่4เรื่องการเลือกตั้งสุจริตครับท่านขอสไลด์ต่อไปครับ เลือกตั้งสุจริตครับ ที่ปรากฏนะครับเลือกตั้งสุจริตโดย ในเรื่องนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงครับเรื่องของสำนักงานการเลือกตั้งที่จะพัฒนาระบบข้อมูลแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับเขาใช้คำว่าอะไรฮะแอปพลิเคชันชาญฉลาดเอ้ยไม่ใช่ครับฉลาดเลือก ใครเลือกครับ กกต.เลือกเองหรือเปล่าครับ เลือกที่จะทำครับ แต่ประชาชนไม่ได้เลือกที่จะทำนะครับ Smart Vote เนี่ย ให้ความสะดวกสบายหรือให้สิทธิของการเลือกตั้งประชาชนได้รับรู้ข้อมูลรวดเร็วครับ แค่ข้อมูลครับท่านประธานแต่มิได้มีส่วนร่วม การปฏิรูปนะครับ แอปพลิเคชันแบบนี้ครับคณะกรรมการ ในประเด็นที่4เนี่ยครับ มันต้องสร้างให้ถึงการลงคะแนนได้ครับ สร้างประชามติหลังจากพรบประชามติเข้าเนี่ยฮะแอปพลิเคชันการลงคะแนนบนมือถือเนี่ยแล้วพิสูจน์ทราบมี third party มี บริษัทที่มาตรวจสอบ user ว่าเป็นบุคคลที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้เนี่ยลงคะแนนเลยครับ ไม่เสียเงินครับ ถ้าสร้างแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะครับมันรวดเร็วกว่าความรู้ที่จะให้และความเข้าใจที่จะได้ที่เป็น Smart Vote ธรรมดาธรรมดานะครับ โลกไปไกลแล้วครับท่านประธานขอสไลด์ต่อไปครับ สองก็คือแผนการบริหารราชการแผ่นดินในประเด็นของผมนะครับ ในประเด็นของ ภาครัฐและการสะดวกรวดเร็วและตอบโจทย์ สิ่งที่กพล.กำลังดำเนินการนี้คือพรบอำนวยความสะดวกครับท่านประธานพรบอำนวยความสะดวกเนี่ย เพียงแต่ต้องการทำให้มีการพัฒนาผมจะพูดอยู่4ข้อเท่านั้นเองฮะ3ข้อครับในข้อที่4คือการพัฒนา Doing Business Portal นะครับซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกแบบครบวงจร วงจรจริงหรือเปล่าครับ ครบแค่ การใช้ดุลพินิจก็ยังคงอยู่ครับ นะครับ การที่จะทำ business เนี่ยคือการใช้การเงื่อนไขตาม อัลกอริทึมที่ใส่ลงไปครับ ถ้าครบก็ให้เขาเลย นะครับเขายื่นเอกสารครบถ้วนให้เขาไปครับไม่ใช่ต้องเรียกมาใช้ดุลพินิจอีกเรียกมาพบต่างหากอีกยังดำรงอยู่แบบนั้นเจ๊งครับรัฐบาล มาตรการอำนวยความสะดวกเรื่องลดภาระประชาชนไม่ต้องเรียกสำเนาบัตรประชาชนครับท่าน สำเนาทะเบียนบ้าน ตอนนี้มีแค่ครับ มีไม่กี่มากครับมีแค่60หน่วยเท่านั้นเองครับท่าน สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังใช้อยู่เลยครับ พกบัตรมาหรือเปล่าครับขอดูนะครับ ปรับให้ดีครับปรับให้เร็วครับผมว่าอนาคตต้องมองข้ามไปครับท่านประธานครับการปฏิรูปเนี่ยใช้ตำไดเนี่ยครับเนี่ยตำมือเนี่ยฮะแปะลงไปนะครับพิสูจน์ความเป็นคน ไบโอเทคโนโลยีครับ human ครับเดินไปไหนก็เอาเครื่องมาสแกนรู้เลยครับว่า เป็น สุพิศาล ภักดีนฤนาถบัตรประจำตัว 3100100897324ครับ ที่อยู่ที่ไหนบอกเลยครับหน้าตาแบบนี้บอกครับ เลิกครับ เลิกให้จริงๆครับ ถัดไปครับท่านประธานครับการทบทวนกฎหมาย และระเบียบต่างๆตามมติเมื่อวันที่15มิถุนายนเนี่ยครับกพลเองเนี่ยพยายามจะพัฒนาแล้วเอากฎหมายที่ค้านเรื่องของ e-service ต่างๆออกไป21ใบอนุญาตและเอกสารที่เกี่ยวข้องมันจะต้องเป็น100ใบอนุญาตครับ KPI แค่นี้ในหนึ่งรอบ คราวหน้าต้องมาเนี่ยนะครับถ้าเรื่องนี้ไม่เกิน100นะครับผลสัมฤทธิ์ตัวนี้นะครับกพลเจ๊งครับบอกได้เลยครับขอบคุณครับท่านประธานครับถัดไปครับ แผนการปฏิรูปด้านกฎหมาย ด้านกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องของกลไกที่ประชาชนนะครับมีส่วนร่วมนะครับในการ ทำและเสนอร่าง กฎหมายที่มีความสำคัญและจัดให้มีกลไกนะครับช่วยเหลือเอาพูดง่ายๆครับพรบที่ออกมาใช้ครับพรบที่ออกมาใช้เนี่ยคือเรียกพรบจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย กราบเรียนครับท่านประธานครับผมพูดในสภาแห่งนี้มาหลายรอบแล้วครับบังคับใช้นานแล้วครับท่านประธาน นะครับและรัฐบาลทำอะไรอยู่เรื่องนี้นะครับเรื่องการประเมินผลสัมฤทธิ์ครับท่านประธาน ท่านไปดูนะครับว่าในพรบนี้มาตรา34ครับวรรคแรกเลยนะครับบอกว่ากฎหมายเนี่ย ที่ออกเนี่ยเน้นเลยนะครับอย่างน้อยทุกๆ5ปีต้องประเมินผลสัมฤทธิ์ พรก ฉุกเฉินเนี่ย48เนี่ยออกมานานแล้วครับครบ5ปีตั้งนานแล้วครับ ประเมินผลสัมฤทธิ์อย่าง สำนักงานกฤษฎีกาครับ รับผิดชอบประกาศออกมายังครับประกาศบอกว่าหน่วยรับผิดชอบนะครับบอกว่าจะประกาศผมยังไม่เคยเห็นประกาศเลยครับว่าหน่วยที่รับผิดชอบกฎหมายเนี่ยต้องประเมินผลสัมฤทธิ์ออกมา กี่ฉบับครับ800กว่าฉบับพรบชุมนุมในที่สาธารณะปี58นี่ปีไหนครับปี63ครับ5ปีแล้วครับ ไม่ประเมินก็เป็นเรื่องครับรัฐบาล คณะนี้ต้องติดตามครับ สไลด์ต่อไปครับ ท่านประธานครับ ในเรื่องของสไลด์ต่อไปเลยครับเพราะอันนี้พูดไปแล้วเมื่อกี้ครับ แผนการปฏิรูป ประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมครับในประเด็น4ประเด็นครับ คือกำหนดระยะเวลาทุกขั้นตอนในการ ปล่อยตัวผู้ต้องหาครับท่านประธานครับ ในประเด็นของการปล่อยตัวในประเด็นแรกนะครับผมว่าดีที่สุดครับว่าการปล่อยตัวนี้เป็น สิ่งที่สำคัญนะครับในกระบวนการยุติธรรมนะฮะเพื่อให้เกิดความชัดเจนและยุติธรรมไม่ล่าช้านะครับและสิ่งสำคัญในกระบวนการยุติธรรมนี้เป็นกระบวนการที่ควรจะเร่งรัดให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะไม่ฉะนั้น การกำจัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน จะ เป็นปมประเด็นของปัญหาของรัฐบาล เอาง่ายๆครับขณะนี้ครับ คดีของผู้ชุมนุม80คดีที่รัฐบาลจะดำเนินคดีเนี่ย การควบคุมตัวการแจ้งข้อหาการออกหมายจับก็เกิดปัญหาครับทุกวันนี้ ระวังครับม.157 ครับของพนักงานสอบสวนผู้รับมอบอำนาจจากพระท่านนายกรัฐมนตรีที่แต่งตั้ง นะครับ ท่านไปดูนะครับว่าใน คำแนะนำของท่านประธานศาลฎีกาเกี่ยวกับการพิจารณาคำร้องขอจับกุมควบคุมบุคคลตามพระราชกำหนดการบริหารราชการแผ่นดินการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548 ได้ให้คำแนะนำเป็นกรณีพิเศษครับว่าการพิจารณาดังกล่าวนี้จะต้องรอบคอบนะครับแล้วเป็นไปตามเจตนารมณ์และคุ้มครองสิทธิเสรีภาพมีอยู่ข้อ1ข้อ3ข้อ6ในสาระของคำแนะนำครับท่าน แนะนำว่ารายละเอียดของการซักถามเนี่ยผู้ที่ร้องขอ จับหมายจับเนี่ยจะต้อง ถูกซักถามในศาลว่าได้เคยอนุญาตให้จับหรือยังและควบคุมหรือเปล่าพนักงานผู้ร้องขอเนี่ยครับคือตัว พนักงานสอบสวนครับท่านประธาน ได้เคยบอกศาลด้วยครับว่าที่ร้องไปทั้งหมดเนี่ยเคยร้องมาแล้ว นะครับ ระวังนะครับว่าการบกพร่องของการทำงานนะครับจะทำให้เกิดความเสียหายต่อกระบวนราชการและจะมีผู้ที่มา ร้องเรียน และดำเนินคดี พระท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้แต่งตั้งเจ้าพนักงานผู้นั้นนะครับขอให้รอบคอบครับสุดท้ายจริงๆครับ โลก เดินเร็วครับ อนาคตมาถึงแล้วครับท่านประธานครับ ปฏิรูปที่ประชาชนรออยู่ รัฐรออะไรครับขอบคุณครับท่านประธานครับ